ต้นก้านั่งล่าง ไม่ได้ไม่ได้
นี่เมื่อกี้ที่ยายตียังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ช่างมันเถอะ
พูดแล้วมันลั้นน่ะ
นั่งได้นั่งได้ปล่อยไป
ปล่อยเถอะปล่อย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 มันเลย
อะไร
ไอ้นั่นลูกอีหลิวเหรอ คนที่นั่งนั่นลูกมึงเหรอ แล้วหน้าทั้งเมื่อยกันดูที่หน้ายายเล็กเลยเนี่ยดูคางยายเล็กเลยเนี่ย ดูลองคางเนี่ยยายเล็กเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะโดนตบพูดกะเพราอ่ะมึงโดน
คางไอ้เนี่ยดูคางยายเล็กเลยเนี่ย
ลุง ไอ้กามเรียกอ้วนว่าหมูกะเพรา
เอามานี่เอามาเคลียร์นี่
เออลงมาเคลียร์เป็นไงมันเรียกหมูกะเพรา
อ๋อเขาเรียกไอ้อ้าหมูกะเพรา
ลุง ไอ้ลุงไงลุงเขาไปตั้งชื่อไงในเฟซบุ๊ก
แล้วเราเป็นอะไร หมูป้าสิเราอะ
เฮ้ย
อ้ำเรียกมันหมูป้าเลยอ้ำ
ตายกูว่ามึงสองคนมึงตายแน่นอนเนี่ย
ก้าหมามร้องไงวะ หมาก็ร้องฮีแพ้ก็ร้องแบ๊ะแบ๊ะ
แรงหมา
เออไอ้แม็ก เก็บเสื้อผ้าเลย อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนกันอาทิตย์หน้าไม่มีใครอยู่
เออเวน เออ
ไอ้จ๊อบไปเรียนพิเศษแล้ว
ดีเลยตั้งกะ